สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ วันนี้จะพามาขุดมันฝรั่งนะคะ มาลองขุดดู พอดี <laughs> แฟนยายไม่มีมันฝรั่งกินแล้ว ก็เลยจะมาลองขุดดูนะ มันจะมีหัวหรือเปล่าเนาะ แรงแรง สองร่องนี้ปลูกก่อน เดี๋ยวมาลองลองปลูกไอ้ลองขุดกันดู จริงๆต้องรอให้ต้นตายก่อนนะ เราดูกัน โอ้โห ดินแข็งมากเลยเพื่อนๆเลย มีหัวหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ขุดไม่เข้าเพื่อนๆ แต่มันฝรั่งใหม่อย่างนี้เขากินทั้งเปลือกนะคะ เอ้ย ไหนล่ะ มันฝรั่ง <laughs> นี่ ขุดไม่เข้า โอ้โอ้ยนี่ <laughs> อีอุ้ย หัวแล้วนี่แต่ขุดไม่เข้า เดี๋ยวก่อน ตอนปลูกปลูกหัวเดียวนะคะ ตอนปลูก พืบ พืบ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  ไหนล่ะ เขี่ยเข้ามา เขี่ยเข้ามา นี่ เห็นปะ เขากินทั้งเปลือกนะคะ ตอนนี้ โอ้ย อึบ อึบ นี่ไง ต้น ยังไม่ไอ้นั่นเลย หัวมันที่ยายฝังเข้าไป มันแรงอ่ะเพื่อนๆ ขอดูก่อนนะคะ ว่ามีอีกหรือเปล่า มันต้องมีอีก อืม นี่ หมดแล้วมั้งนี่ มีไม่เยอะเลย มันแรงอ่ะเพื่อนๆ โอ้ย เด็บเล็บดำ ไม่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ย เดี๋ยวยายเขาขุดก่อนเด้อ หาก่อน ต้นแรกได้แค่นี้นะคะ มาดูต้นที่สอง อ้าย ดินมันแข็งเพื่อน หัวยังเล็กๆอยู่ ฝนไม่ตกเลย ถ้าฝนมันตกหน่อยนะ มันจะโตอยู่ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมา เจอฝนมา เจอฝนจริงๆสองรอบเองเพื่อนๆ ตั้งแต่ปลูกนะ เจอฝนแบบว่า พอได้เปียกหน่อยนะ แค่สองรอบเอง ถ้าฝนช่ำๆหน่อย รดน้ำมันก็ เห็นไหมเมื่อวานยายยังรดเลย เมื่อวานยายรดก็ไม่พอเปียกเลย นี่นะ นี่หัว หัวจริงเขา หัวจริงยังไม่เน่าเลย ปกติหัวจริงเขาจะเน่าเลย โอ้ย ตั้งกล้องไว้ก็ไม่รู้จะเห็นปะ ยายเอาแค่สองหลุมแค่นั้นแหละ เอาแค่พอไปกินก่อน สองหลุมก็กินไม่หมดเลย หลุมละมื้อ มีอีกนะเนี่ย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้โห สุดยอดดินเลย มีอีกนะเนี่ย ต้องมีอีก โอ้โห สุดยอด หรือว่าหมดแล้วอะ อุตส่าห์คุย อุตส่าห์คุยว่ามีอีก ไม่มีเลย บางทีขุดไม่หมดมันก็จะมาขึ้นอีก โอ้ย ไม่มีเลย โอ้ ไม่มีแล้วแหละ โอ้ย นะ มาให้ดู นี่ สองหลุม สองหลุม ผลผลิตไม่ค่อยดี ปีที่แล้วผลผลิตดี ปีที่แล้วฝนมันตก โอเคสองหลุมพอ เดี๋ยวยายจะไปล้างล้างล้าง ให้มันสะอาดสะอาดก็ต้มอย่างทั้งนี้เลยนะ กลัวไม่อิ่มเดี๋ยวยายจะลองขุดร่องนี้ดูอีกร่องหนึ่ง ร่องข้างๆร่องโน้นมันอาจจะดินแข็ง มันอยู่เออนี่อันนี้ยังร่วนๆหน่อย ลองขุดร่องนี้ดูสิ กลัวมันไม่อิ่ม ต้มแล้วเปลืองไฟ ต้มแล้วเปลืองไฟได้นิดเดียว เลยเอาอีกร่องหนึ่งนะคะ อีกร่องหนึ่งจะเป็นยังไง มาดูกัน โอ้ย โดนทิ่มก็ ยังเล็กๆอยู่เลยเพื่อนๆยังไม่ใหญ่ ยังหัวเล็กๆอยู่ ไปล้างแล้วเมื่อกี้ เห็นมันน้อยๆ นี่มันลองขุดดูอันนี้อีกทีหนึ่ง เอออันนี้ดินเคยยังชั่วหน่อย เดี๋ยวสองร่องนี้เดี๋ยวยายจะมาขุดให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาสลัดมาโรย นี่หัวเล็กๆก็เยอะอยู่ เฮ้ยเล็บใหญ่ มันไม่มันไปไม่ได้มัน มันก็อยู่แต่ในแอ่งนี่แหละ แอ่งที่เราขุดอะเนาะ มันเลื้อยไปที่อื่นไม่ได้เพราะดินมันแข็ง อืม วังนี้ได้เยอะอยู่นะนี่ สามหกเก้าสิบสองหัว ถ้ามันใหญ่มันก็ได้เยอะอยู่นะ นี่นะคะเพื่อน มันฝรั่งสามหัวที่ปลูก มาในระหว่างที่รอ รอต้มมันฝรั่งก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ วันนี้ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ถ่ายคลิปด้วยนะคะ รีวิว เอ้ยไม่โอ้ผิด ถ่ายคลิปรีวิว ขายขายของ ถ่ายคลิปลง TikTok กำลังหัดเล่น TikTok เพื่อนๆเล่นเคยลงไปแล้วอีกเครื่องหนึ่งมันพังเลยต้องมาซ้ำทำใหม่เนาะ ก็ยายร้องเพลงไม่เป็นนะไม่รู้เขาทำยังไงกำลังหัดเล่น <laughs> เนาะ ก็ทำเป็น ทำเป็นหัด ตอนถ่ายลงคลิปทำอย่างนี้แล้วยื่นมือกลับมา มือมาดามหม้อหม้อต้มร้อนๆไม่คุ้มเลย ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้ว นี่นะคะ สบู่จิ๋วกายาทำให้หน้ายาย ทำให้หน้ายายเป็นอย่างที่เห็น ก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรอีกอะ กาแฟเหลือแต่ซอง ถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ ไป เดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านต่อ ต้มต้มมันฝรั่งไว้ให้แฟนยายเนาะ ขัดห้องน้ำ เลยได้ละได้สระผมเลย ยังไม่ได้อาบน้ำนะแต่สระผมนี่แผล ดูเอา อันนี้ของเก่านานแล้วไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่แผลใหม่เมื่อกี้ เออ กินข้าวแล้วจะทอดไข่ ไข่เจียวราดข้าวง่ายๆ ไป นี่กินง่ายง่าย เสร็จ
So sollten die Rähmchen am besten aussehen. Die schön verdeckelt sind. Noch nicht ganz hundert Prozent, aber das ist so fast achtzig Prozent.